สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิมาแกงปลาแกงป่าแหมพี่น้อง แกงป่าอีสานว่าซั่นไปพี่น้อง ก็มีปลาก็มีกุ้ง มีหอยแมงภู่พี่น้อง วัตถุดิบก็ คือเฮาเฮ็ดอ่อมเฮ็ดแกงนี่ล่ะเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องมีข่า มีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมพริก กะพริกไทยสดแต่ว่าใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง นี่ก็เป็นหัวหอมที่ติ๋วสิเอามาตำเครื่อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง วัตถุดิบก็มีแค่นี้ล่ะพี่น้อง มาไปเบิ่งนำกันว่ามันสิแซ่บน้อยแซ่บหลายพี่น้อง อันนี้ก็คือสูตรของยายติ๋วแกงป่าอีสานพี่น้อง มีหยังใส่อันนั้น แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เครื่องนี่ยายติ๋วก็สิได้ตำพริกมีกระเทียม นี่ก็เป็นผิวมะกรูดมะกรูดดิบนี่ล่ะยายติ๋วเอามาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้องเนาะก็มี ข่าแห้งนี่นะพี่น้องข้างในนะมีข่าแห้งมีกระเทียมมีพริกสี่หน่วยสิเผ็ดน้อยเผ็ดหลายมาเบิ่งนำกัน ยายติ๋วก็ได้เตรียม กะปิสิมาใส่พี่น้อง หลังจากยายติ๋วตำพริกแกงของเราแล้วแล้ว เราก็สิ มาเฮ็ดพี่น้องมาเบิ่งนำกันนี่ก็คือตำแล้วแล้วเด้อพี่น้อง หลังจากเราค้างหม้อเห็นบ่พี่น้องเราก็เปิดไฟบัดนี้ก็สิหยอดน้ำมันลงน้อยหนึ่งพี่น้อง พอยายติ๋วใส่น้ำมันแล้วเราก็สิเอา น้ำพริกเราลง ยายติ๋วก็สิได้ผัดพริกจักหน่อยพี่น้อง พอพริกยายติ๋วหอมแล้วพี่น้องยายติ๋วสิใส่ปลาลงไป น้ำล้างครกพี่น้องยายติ๋วเทลง ขาดบ่ได้คือน้ำล้างครกนี่แหละพี่น้อง แซ่บก็แซ่บนำน้ำล้างครกบัดนี้ยายติ๋วก็สิปิดฝาเด้อพี่น้อง ปิดฝาให้ปลามันสุกยายติ๋วค่อยจะมาปรุงเครื่องมาเบิ่งนำกันว่ายายติ๋วสิเฮ็ดแบบใด หลังจากปลายายติ๋วสุกแล้วพี่น้องยายติ๋วก็ได้เอาน้ำหยอดใส่น้อยหนึ่งก็เตรียมเครื่องลงใส่เลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงใส่ตอนนี้พี่น้อง นี่ยายติ๋วก็ปรุงเครื่องใส่เกลือ ใส่ชูรส ประมาณนี้พี่น้อง แซ่บน้อยแซ่บหลายมาเบิ่งนำกัน เฮาดัดแปลงเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดแบบใดแซ่บทุกอย่างพี่น้อง ยายติ๋วซิมเบิ่งแล้วก็ สิได้ใส่ไอ้ต้นหอมต้นหอมใหญ่เด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่เม็ดพริกไทย พอใส่ต้นหอมใหญ่แล้วยายติ๋วก็สิเอากุ้งลงใส่พี่น้อง นี่ยายติ๋วก็สิเอากุ้งลงใส่แล้วก็สิเอา หอยลงใส่พี่น้องหอยนี่ก็เป็นหอยแมลงภู่ยายติ๋วนึ่งไว้ เฮ็ดบ่ยากอาหารเฮาดัดแปลงเฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้อง เอาตามใจเฮาเฮามักรสใดเฮาก็ปรุงรสนั้น ยายติ๋วบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องปกติเพิ่นใส่น้ำปลานำยายติ๋วใส่แต่เกลือกับชูรส นี่พี่น้องเห็นบ่มะเขือยายติ๋วนะมะเขือลายนี่เราก็ได้ซื้อมาแล้วก็ต้มใส่ช่องฟรีซไว้ต้มสุกๆยามเฮ็ดกับข้าวสิอ่อมสิ แกงแบบใดเอาลงมาใส่เลยพี่น้องบ่ต้องผ่าเด้อพี่น้องเพราะว่าบักบักอันเขือเฮาสุกแล้ว นี่เฮาเอาลงเป็นหน่วยพอหม้อหม้อเดือดแล้วก็เป็นการเสร็จพิธีของเฮาพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย แต่ว่ายายติ๋วบ่ทันได้ใส่ผักอีตู่เด้อพี่น้อง ไผใส่ผักอีตู่ก็ได้ใส่โหระพาก็ได้ ใส่ใบกะเพราก็ได้พี่น้อง อันนี้มันเป็นแกงป่า อันอันผักอีตู่นี่ก็บ่แม่นผักอีตู่บ้านเฮามันเป็นผักไอ้ของเยอรมันมันกิน กินสองอย่างพี่น้องนี่ล่ะยายติ๋วก็ได้เอาลงใส่ ก็เสร็จพิธีแล้วพี่น้อง ไผอยากเข้ามากินนำยายติ๋วบัดนี้ เฮ็ดบ่ได้ยากเฮ็ดสูตรสูตรนี่ก็สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดอันนี้คือแกงป่าอีสานของยายติ๋ว ไผมีผักหยังใส่อันนั้นพี่น้อง แซ่บเมนูนี่แซ่บเห็นบ่พี่น้องเบิ่งบักเขือยายติ๋วเฮ็ดเป็นหน่วยเลย ยามเราสิกินเราก็สักหน่วย หน่วยละสองคำ แซ่บ พี่น้อง ผู้ใดอยากผู้ใดอยู่ในห้วยสมินตอนนี้เข้ามากินกับยายติ๋ว แล้วแล้วพี่น้องแล้วเทใส่ถ้วยแล้วนี่เห็นบ่พี่น้อง เทเอาเด้เพราะว่าแกงก็แกงบ่ได้หลายได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วล่ะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ